ถ้าหากวันหนึ่งคุณมีโอกาสได้เป็นหัวหน้างานของใคร หนึ่ง จงอย่าตำหนิต่อว่าใคร ในที่แจ้งที่มีหลายๆคนอย่าให้คนถูกตำหนิรู้สึกอาย รู้สึกด้อยค่ากว่าคนอื่นเหมือนคำพูดที่ว่าให้ตำหนิที่ลับ ชมในที่แจ้ง สอง ถ้าหากมีคนในแผนกลาออกเปลี่ยนที่ทำงานอย่างแรกเลยเราต้องพิจารณาตัวเราเองก่อน ทำไมน้องถึงอยู่ไม่ได้ เป็นเพราะเรา เพราะบรรยากาศการทำงานภาระงานมากเกินไปหรือเปล่า สาม อย่าใช้ตำแหน่งที่สูงกว่ากดขี่ดูถูกคนอื่นจนลืมไปเลยว่าตัวของเราเองก็คือลูกจ้างเหมือนกัน สี่ เวลาน้องมีปัญหากันในที่ทำงานแล้วเลือกที่จะไม่ปรึกษาเราอย่างแรกเลยเราต้องมานั่งคิดว่าเราไม่เหมาะสมกับการให้คำแนะนำใครหรือเปล่า ห้า อย่าหลงตำแหน่งหลงบทบาทจนลืมไปเลยว่าทุกคนมีหัวใจมีความรู้สึกเช่นเดียวกัน หก จงทำตัวให้เป็นกลางมากที่สุดถึงจะไม่ชอบใครหรือชอบใครกว่าก็ตามเรื่องงานคืองานเรื่องส่วนตัวเอาไว้ใช้นอกเวลางาน เจ็ด จงคิดเสมอว่าน้องมาช่วยงานเราอย่างน้อยๆก็แบ่งเบาภาระงานของเราได้ ถ้าน้องมันทำไม่ไหวลาออกไป ภาระงานเหล่านั้นก็วนมาหาคนในแผนกอยู่ดี แปด ทุกคนต่างเคยทำงานผิดพลาดกันทั้งนั้นอย่าเอาประสบการณ์ทำงานซ้ำๆหลายๆปีมาเปรียบเทียบกับน้องที่เพิ่งทำได้ไม่กี่วัน จงอย่าลืมแต่ก่อนเราก็เคยทำพลาดเหมือนกัน เก้า อะไรที่สามารถอลุ้มอล่วยได้เพื่อบรรยากาศการทำงานที่ดีขึ้นก็ปล่อยบ้างก็ได้อย่าเป็นตรงจนคนอยู่ด้วยแล้วอึดอัด สิบ อีโก้ที่ถืออยู่มันสูงจนมองไม่เคยเห็นคนอื่นเลยนอกจากตัวเอง ท้ายที่สุดวันไหนที่เราลำบากจะไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วยเลยการเลือกใช้คำพูดกับคนอื่นให้เป็นเลือกเวลาพูดให้ถูกเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีโดยเฉพาะหัวหน้างาน ท้ายที่สุดจงจำไว้ว่าถ้าวันหนึ่งเราเติบโตขึ้นในที่ทำงานอะไรที่เราเคยไม่ชอบให้คนอื่นทำกับเรา เราก็อย่าเอานิสัยแบบนั้นไปทำกับคนอื่นเช่นกัน